Nihonmachi The Japanese Mall ศูนย์รวมอาหารญี่ปุ่นเกือบทุกประเภท
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน Kitaro Sushi นะคะ ที่นิฮงมาจิค่ะ นี่ก็จะเป็น Kitaro Sushi นะคะ
ที่นี่มีต้นกำเนิดมาจากโอซาก้า หลายๆ คนคงจะคุ้นเคยกันดี สำหรับสาขานี้แม้จะไซส์มินิกว่าร้านที่ทองหล่อ ถ้าถามเรื่องคุณภาพ ราคา และการบริการบอกเลยว่าเต็มเหนียวไปเลยค่ะ จะมีที่ไหนอีกบ้างคะซูชิ 2 คำ 120 บาท ไม่ว่าจะเป็น อูนิ โอโทโร่ อิคุระ และอีกมากมาย วัตถุดิบคัดส่งตรงมาจากญี่ปุ่นแบบพรีเมียมกันไปเลย ทุกครั้งที่มาที่นี่ Apinya จะเลือกนั่งที่เคาน์เตอร์ตลอดค่ะ เพราะว่าจะได้ดูพี่เชฟปั้นซูชิเสิร์ฟมาแบบสดๆกันเลยค่ะ เทคนิคของการปั้นซูชิของพี่เชฟถือว่าลีลาดีมากๆเลยนะคะ การมากินซูชิของ Apinya Apinya ชอบนั่งดูเวลาพี่เชฟทำอาหารค่ะ ดูสิคะ อูนิสดมากๆเลยค่ะ คานิมิโซะ แล้วก็อิกุระ ถือว่าดีงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่พี่เชฟอารมณ์ดีแล้วก็ใจดีด้วยค่ะ ยิ้มตลอดเลยนะคะ ร้าน Kitaro Sushi ถือว่าเป็นร้านซูชิที่ราคาจับต้องได้ค่ะ ราคาไม่แพงมากนะคะ แต่รสชาติอาหารถือว่าสุดๆกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเมนูที่เราออเดอร์ซูชิในวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะมี อูนิ เอ็นกาวะ โอโทโร่ คานิมิโซะค่ะ อูนิของที่นี่หวานแล้วก็ครีมมี่มากๆเลยค่ะ
โนโกะอาเตะค่ะ
และนี่ก็เป็นเมนูที่เราชอบอีกหนึ่งเมนูค่ะ
อันนี้เรียกว่าคาสึโนโกะนะคะ
เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ
ซูชิอุนินะคะ อันนี้ก็จะเป็นคานิมิโซะนะคะ คานิมิโซะก็คือมันปูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ็นกาวะค่ะ กินกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอิคุระค่ะ อันนี้ก็เป็นโทโร่นะคะ อันนี้เรียกว่าคาสึโนโกะนะคะ เอาเลยค่ะ ถ้าสิงคโปร์จะให้ความแบบกรึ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 บมากเลยค่ะ
ที่นี่มีเมนูอาหารมากมายเลยค่ะ ไม่ใช่มีเพียงแค่ซูชิอย่างเดียวนะคะ สำหรับคนที่รักในอาหารญี่ปุ่นหรือว่าชอบอาหารญี่ปุ่นถือว่าเหมาะมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อันถัดไปเราจะมากินบัตเทระกันนะคะ ก็ นี่นะคะ โอเคはい、いただきます。ข้าวจะได้กลิ่นโอบะแล้วก็กุมะ อร่อยมากค่ะ
เชฟก็จะชวนคุย ชวนพูดเพื่อความสนุกตลอดเวลาเลยค่ะ วันนี้เชฟก็รู้สึกว่ามีความวุ่นวายมากๆเลยนะคะ การรังสรรค์แต่ละเมนูถือว่าปราณีตมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ฮามากุริต้มสาเกที่เราชอบค่ะ การทานซูชิเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยซุปร้อนๆบวกกับความอร่อย ดีงามเลยค่ะ และนี่ก็เป็นปลาไข่ย่างนะคะ แต่ละเมนูเห็นไหมคะ รังสรรค์ออกมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วน Apinya ชอบฮามากุริมากๆค่ะ ซดหมดจานเลยค่ะ